สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวเมืองครับผมวันนี้อยู่บ้านบ่าวภูมิอีกแล้วครับผมกับ เมนูแซ่บๆ ครับไส้ตันหมูครับผม กับ ไอ้นี่ครับผมกับ ไอ้หนวดหมึกที่ตัดมาแล้วครับผมจะมาตำ ตำแบบตำบักหุ่งเลยล่ะ ครับ มื้อนี้ มีรำวงผมนะครับรำวงข้าวเหนียว วาไรตี้ครับผมไอ้ชมรม กำนันกับผู้ใหญ่บ้านครับผมเขาเจ้าเป็นนั่น เขาสิจัดทุกปีครับแต่ผม บ่บ่แม่นแนวครับผมไม่ใช่แนวบ่าวไทบ้าน กินย่างกับแกล้มนี่แล้วเขาขึ้นเหล้าเพิ่งเสร็จครับเมื่อกี้นี่เขาขึ้นเหล้าของเฮียนพ่อปูนี่แหละ ก็เลยได้เขาขึ้นเหล้าสามคนกับบ่าวภูมิกับไอ้ กับคุณพ่อประธานครับผมแต่คุณพ่อประธานเพิ่นอิ่มอ้อมหนูแล้วซั่น เดี๋ยวผมสิมัก ใส่ มักแบบสูตรบ้านๆครับผม แนวใดแซ่บๆเฮาก็ หาแนวมาย่างมาเฮ็ดกินล่ะครับ อืมจำบ่เข้าเนื้อปานใดอยู่ครับ อยู่ใกล้ๆเลยครับ รำวงคณะใหญ่เด้อครับรำวงข้าวเหนียววาไรตี้ครับผม มาบ้านเที่ยที่สามล่ะ แต่บ่สน ให้ซุม ชมรมผู้อันนั้นเพิ่นม่วนซะครับผม นี่เราแผ่ออก ยังเข้าเนื้อ ตำหนวดหมึกครับผม ปลาร้านิดนึง นี่ครับ สาก บ่าวภูมิเงาเขาเด้ครับผม <laughs> พอดีแม่บ้านเพิ่นเอาไป เฮ็ดอันตำบักหุ่งขายอยู่ในงานครับผมงานรำวง โอ้โหหอมห่วยๆแล้วครับ มันจะจวดจ้าดเนี่ย นี่ครับ
ย่างสุกย่างดีสุกย่างคัก
ไส้ตัน โอ้ ได้การเลยครับกับ บ้วน นะครับเมนูก็เลย นะครับ โอ้ ลำวงกำลังยาวกันแล้วครับ นัก
เมนูลงมาอยู่บ่
ฮะ
กินเมนูนี่ก่อนบ่
กินรถแล้ว กินได้เลย
น้อยเหี่ยวเขียงลงมา
โอ้ อืมเด็ดครับเด็ด พริกได้การขนาดเลยป่ะ
อืมเข้ากันอยู่นี่ ข้าวก้อยบ่เข้าเลยเนาะ
อืม อืม อันนี้ก็ซุปพอดีนะครับ อืม จัดจานเลย ว่ามี เออ ลำวงครับผมลำวงใครมักเต้น ท่านนี่ นอนครับผม
อืมเรื่องหมดจ้ะ
อืม
การอยู่
อืม
อ๋อมาใส่เลย หมดไหม
ของผมก็เกี่ยวเขาแล้วละครับเกี่ยวมือนี่ ใส่รถเกี่ยวครับ ของเสียใส่กันแล้วแล้วล้างตากเพื่อน
ข่อยท่านแล้วมื้ออื่นยังสิแล้ว
บ่าวผู้มันเกี่ยวมือครับ แล้วคนเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวคนเกี่ยวธงแรกก่อน
เขาโทรมาถามอยู่มั้ง โอ้ยเขาบ่ทันแก่ปานใดเลยเรียกว่าได้เกี่ยว
อืม
เสียดายมัน โอ้กินบ่ได้ดอก
เป็นยัง
มันร้อน
อืม โอ้คือได้การครับบ่าวผู้เหมือนไฟย่าง อืมกรอบกรอบ
ใจเย็นเอาเที่ยหน่อย
อืม
เที่ยหน่อย เดี๋ยวซุ่มนี่เขาง่ายกันเลย
อืม ในการเรื่อง
ย่างได้ดีอยู่เด้
อืม
ใจเย็น ย่างใจเย็นเนาะ
อืม อืมนี่ครับ ก็ดีครับ
สุกดีเด้
ใส่ไงหลายเขากับ พาออกแพร่ออกมาย่างครับผมยังสุกดีครับ
กรอบดีเนาะ
อืม อืม ครับ
ผ่านผ่าน อ่า ยำปลาหมึกเจ้านี่ พอออกดังเลย
หาข้าวปุ้นมาใส่ คลุกใส่กัน ในการครับผม เพราะว่า พริกบาวพุ่มเพิ่นปลูกมันเผ็ดอยู่แล้ว เผ็ดครับ
เอาผักหอมป้อมมือติ
อ๋อเคยเห็น อืม
ในตู้บ่มีหวะ
ว่าใส่อันนี้ก็ได้การแล้วแล้วมันหอมดีว่ะ
บ่ต้องเอาออกจากไฟ กินร้อนๆบ่เอา
แม่นอยู่ <coughs> อืม บ่าวหอยกับ กระปุกเหรอครับบ่ติง
บ่จริงเลย
ช่วง หน้าหนาวนี่ <laughs> มึงอยากเข้าเงินเล็กน้อย
ว่าอยู่ว่าเว้ยเอื้อมึงบ่สวนไปเกี่ยวเว้ย มันต้องได้ได้ใส่ลวดเนาะ
อืม
ตีประตู
อืม ไอ้บอลหอยบ้านนะ เหี่ยวลังหา
เจ้าคือว่าหาเจ้าคือว่าฟ้าแวว หาอัน หาอันไหม หาลวดมาใส่ก่อน มึงไปตีนะ
อืม
ว่าจำเป็นต้องใส่หลีดก็ได้หรอ
แม่นอยู่ โอ้รายการรายการของผม
มา ออกมา
ครับ
หาก่อนมันได้ครอบขอบ
เสียใจกับไป ไปเอิ้นแล้วครับเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นครับเฝ้าเขาคุมเพิ่นให้ ขโมยหลาย
มันตากไปใส่
จากไปข้างเฮียนเพิ่นเนาะ
มันมีโฮมอ่ะ
อยู่ข้างเฮียนเนาะ
น้องมันกลางเต็นท์
เออบ่อนมันรถไถจอดไหม
อืม
น่ะ หน้าเล่าเพิ่นเลย
โอ้ยมันโฮมโพดหมองมันกลาง
ห่วยดีกว่าคนรักเนาะ ชั่วสิแหงได้เนาะ คนนอนในเฮียนเนาะ แล้วมือไหมผมจึง เพิ่นยังบ่เข้าขึ้นเล่าง่ายหรอกครับ ของผมให้คุณแม่เพิ่นเฝ้าเองครับ หน้าผม ให้สองเฒ่าเพิ่นเฝ้าเอง
เนาะ เพิ่นบ่ได้มางานบ่
เออยังดอก โอ้
กินร้อนๆจังซี่แหละมันแซ่บ
อืมกินไปเรื่อยครับผมไม่กัน โอ้สู่แพบ่ได้เว้ยเนาะแพยังเข้าเนื้อมันหอม เข้าเนื้อ จักหน่อยก็หากินลาบเป็ดลาบไก่ต้มเป็ดครับผม
จนเบื่อ
เออก็สิแล้วได้เนาะ
<laughs> จนเบื่อ
อืม
ขันย่ำนี่ สักหน่อย นี่ตัว
เอารถ สีเขา มีไผ จับมันบ่
ไม่ฟ้อนแน่ครับพี่ชอบ
บ่
นี่ได้ไป เบิ่งอยู่
สิบ
เอาแวดยืมไผนี่ เกี่ยวไปรับผิดชอบป่ะ
เรียกแล้วอีบ่เพิ่นบ่โน่นหน้าใหญ่ เอา ในการในการครับผม แซ่บๆ
ย้ำใส่กันนี่ได้การนี่
แม่นอยู่ข้อยก็วางซั่นล่ะ
ลูกใส่ในแก้วมัน
อืม
มันก็นั่งสั่นมานี่
เอาเอายังครับ อ้าวใส่น้ำอีกรายการนี้กันครับผม
เนาะ
อืม น้ำมีปลาแดกนัวกว่ากันเว้ย
อ้าวน้ำนัวมากกันนะ
อืมน้ำนัว
กินแล้วก็นอนหรอกเนาะ
เฮ้ย บ่ไปเลยครับครับนี่ใกล้ๆเลยครับเนี่ย ย่างไปวันร้อยเมตรก็ฮอดแล้วในโรงเรียนครับ
ว่าจะไปเบิ่งอยู่
เฮ้ย
ข้าวอยู่ เบิ่งแม่บ้านอยู่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ยังบัตรก่อน
ข้าวเหนียววาไรตี้ มาบ้านนี่รอบที่สามแล้วครับ เดี๋ยว มี ถือว่า โอเคเลยครับเพราะว่าจ้างมาสามเที่ยแล้วบ้าน ทางบ้านผม
เท่าไหร่
ก็แล้ว
อืม โอ้ตกครับ
อืม โอ้เหงื่อแตกซิกเลยครับผมในการ <laughs> แม้ยังซืน ก็เมื่อ ลอยกระทง อยู่จนงานเลิกแล้วก็เสพเสพเต้น เต้นมาทันเนาะ หัวมาทันไปเลย ช่วงเขาคิด
ลำลา
อืม
<laughs>
อืม อืม อืม
กินเจ๊กันบ้าง ยำพร้อมกัน
อืม
จากกันอันละตอนแจะ
แม่นอยู่
ในการได้รสชาติมัน
ชุมแพนะในการก็ว่า ยังเข้าเนื้อ
จากกันละตอนในการเลย
ใส่ตัน นะฮะ ร่วมกันครับหนวดมือครับ
โอ้เฮ้ยแก้วนี่โอ้ครับ
อืม อืม
ไม่ได้บ่ ในรสชาติ
อืม จัดมาอย่างละโลนะครับ วันคุณพ่อประธานสิกินน้ำตัวกินรวดครับ
โอ้ว่าไปอีหลีบ่ถึกระงับบ่
แรกแล้ว
แต่เก้าคนลอยอยู่ได้ล่ะ
กิน กินอ้อมหนูอิ่มเหรอเฮ้ยครับ
ปุดปุดบันอยู่ไหนบ่
อืม
อ่า กันในกัน
อืมเยี่ยมเยี่ยมครับผมเยี่ยม นี่ครับไฟ อันอยู่อันนี้ก็เป็นโรงเรียนครับผมนี่ลำวงอยู่นี่แหละครับใกล้ๆเนี่ย แต่ว่าเป็นยังอยู่นี่แหละครับผม อืมแซ่บๆเหี่ยแตกซิกเลย เผ็ดๆครับผมในการจวดจ้าดดี นี่แหละครับ เดี๋ยวปอผู้มันจิร้อยไปเบิ้งอยู่ดอกว่า ช่วงนี้เฝ้าเฮียนเฝ้าเฮียนก่อน <laughs> ครับอยู่ดีไม่แห้งครับอืมต้อนรับฟันดีนะครับเด้อรายการรายการนี่นะครับแนวจวด ไปเรื่อยๆลำวงกับนี่นี่ลำวง รายการมวลๆครับทุนยังสุ กองทุนสุบลมผู้ใหญ่บ้านกำนันล่ะครับผมเลย มวลมวล อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ